ผลงานสุดย่ำแย่ของลิเวอร์พูลนะครับผม ช่วงหลังๆมาเนี่ย 9 นัดในพรีเมียร์ลีกแพ้ไปถึง 4 นัด ถ้ารวม รายการที่แพ้ทุกนัดมาเนี่ยเท่ากับว่า 10 นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลแพ้ไปถึง 5 เกม นะครับผมเป็นสถิติที่แย่มากที่สุด ของลิเวอร์พูลในการแพ้ติดต่อกันเนี่ยนับตั้งแต่ปี 2013 นะครับผมซึ่งก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายปีมากๆแล้วเป็น 10 ปี ตั้งแต่ อาร์เนอร์ สล็อตนะครับผมโค้ชคนล่าสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนแนวเกมการเกมแผนเกมรุกเกมรับต่างๆนานาสไตล์การเล่น เปลี่ยนจาก สไตล์ของคล็อปที่เขาสร้างมานานมาเป็นสไตล์ของตัวเอง เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีผลงานที่แย่มากๆนะครับผมทั้งการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นการเป็นเปลี่ยนนักเตะชุดใหม่มารวมถึงการขาดนักเตะชุดเก่าๆที่สำคัญอย่างเช่นหลุยส์ ดิอาซและเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นตอนนี้กอดคอกัน ออกทะเลกันไปหมดนะครับผมอย่างที่ผมพูดไปว่า10นัดล่าสุดแพ้ไปถึงครึ่งหนึ่ง นะครับแน่นอนครับว่าการที่มีลิเวอร์พูลเนี่ยมีผลงานที่แย่มากขนาดนี้นะตอนนี้นะครับผมทำให้เกิด เต็งกุนซือใหม่ที่จะเข้ามาคุมแทนอาร์เนอร์ สล็อตหากโดนเด้งนะครับผมก็คือ5กุนซือใหม่ที่เป็นเต็งๆเลยเนี่ยว่าใครจะมาคุมลิเวอร์พูลต่อถ้าผลงานลิเวอร์พูลยังย่ำแย่ต่อไปแล้วอาร์เนอร์โดนปลดนะครับผม เต็งหนึ่งเนี่ยเป็นกลาสเนอร์นะครับผมของคริสตัลพาเลซนั่นเองนะครับผมเป็นโค้ชเต็งหนึ่งที่ จะมาคุมลิเวอร์พูลซึ่งได้เปอร์เซ็นต์การแทงเยอะที่สุดแล้วนะครับผมอันดับที่2ตกเป็นของ อิลาโอล่าจากบอร์นมัธ นะครับผมที่จะ เป็นกุนซือคนต่อมาที่เต็งรองลงมาอันดับที่3เป็นซีเรดีซีดานนะครับผมที่ยังคงว่างงานอยู่ เต็ง4เป็นนาเกลสมันนะครับผมเป็นผู้จัดการเป็นโค้ช ของเยอรมันนะตอนนี้นะครับผมและเต็งอันดับที่5ผมเชื่อว่าแฟนของหลายๆคนอยากให้คนนี้กลับมาที่สุดแล้วก็คือเจอร์เก้นคล็อปตอนนี้เป็นผู้จัดการบริหารฟุตบอลระดับโลกของเรดบูลเลยนะครับผม เต็งอันดับที่5ที่จะมาคุมลิเวอร์พูล คือแน่นอนครับว่าการที่ลิเวอร์พูลมีผลงานที่ย่ำแย่อย่างเงี้ยมันหนักจริงๆรวมถึงถ้าเกิดมันยังเป็นระยะยาวต่อไปแบบเนี้ยต่อไปอีกอ่ะ มันจะแย่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมคือการที่มันมีเต็งกุนซือขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆสำหรับทีมใหญ่ๆที่ฟอร์มดีมันนานและสุดท้ายก็มาย่ำแย่อย่างนี้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยการที่จะให้เวลาอาร์เนอร์ต่อไปมันก็โอเคนะเพราะว่าใช่แหละมันอยู่ในช่วงที่ลิเวอร์พูลกำลังดิ่งลงพระสุธาแต่ว่า เราก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับผมให้เขาได้มีโอกาสได้ปรับตัวได้มีโอกาสได้พูดคุยได้มีการปรับจูนกันภายในทีมเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีทั้งนักเตะชุดใหม่เข้ามาในฤดูกาลนี้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเวียตเคอร์เคสอีซักอีเตติเก้เป็นต้นนะครับผมรวมถึงการที่อาร์เนอร์พยายามจะเปลี่ยนแนวเล่นเปลี่ยนเกมเล่นจากของคล็อปกลายมาเป็นของตัวเองแน่นอนว่าทั้งนักเตะก็เปลี่ยนชุดใหม่การเล่นก็เปลี่ยนชุดใหม่มันไม่ใช่ว่านักเตะชุดใหม่ที่ย้ายเข้ามาจะต้องเปลี่ยนนักเตะเก่าๆที่เคยเล่นมาโดยตลอดก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะผมไม่จะเป็นคนเก่าๆอาริซอนฟานไดโรเบอร์สันซาร่าอะไรประมาณนี้นักเตะชุดเก่าก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นเหมือนกันเพราะว่าอาร์เน่พยายามจะเปลี่ยนสไตล์เป็นของตัวเองนะครับผมมันมีการปรับเปลี่ยนในช่วงที่ลิเวอร์พูลต้องปรับจูนกันเยอะมากๆนะครับผมและผมก็อยากจะยังเชื่อมั่นอยู่นะผมว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลเนี่ยจูนติดขึ้นมาใหม่ได้ในอนาคตผมเชื่อว่าผลงานมันจะต้องดีนะครับผมตอนนี้คือมาอยู่ในช่วงที่กำลังปรับจูนกันใหม่อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ให้เวลาเขานิดนึงแล้วกันนะสำหรับอาร์เนอร์ถึงมันจะมีเต็งกุนซือใหม่กันออกมาแล้วเนี่ยแต่ก็อยากจะให้ ศรัทธากันไปต่อไปก่อนนะครับผมตอนนี้เนี่ย นัดต่อมานะครับผมที่จะแข่งกันคือวันพรุ่งนี้ผมจะรีวิวพรุ่งนี้ครับผมก็คือระหว่างพาเลซกับลิเวอร์พูลในคู่คาราบาวคัพนั่นเองส่วน วัน เสาร์ นะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องเจอกับแอสตันวิลล่านะผมที่นัดล่าสุด เพิ่งจะเปิดบ้านขยี้ซิตี้มา แล้วก็ต้องมาเจอกับ ลิเวอร์พูลผมก็ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงผลงานมัน ตอนนี้คือพูดตรงๆว่าทั้งโลกเขาดูกันนัดต่อนัดแล้วก็ผมว่าลิเวอร์พูลจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะผมเกมเจอพาเลซทุกคนก็รู้ได้เลยว่าฤดูกาลนี้พาเลซเขาเคี่ยวนะผมถ้าเกิดยังจะไปตกรอบคาราบาวคัพอีกเนี่ยผมรับรองว่าตูดเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะผม และเกมเจอแอสตันวิลล่าเนี่ย นอกจากจะเจอแอสตันวิลล่าเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นลิเวอร์พูลยังมีเกม big big รออยู่ไม่ว่าจะเจอเรอัลมาดริดเจอแมนซิตี้ อย่างเงี้ยคือยังมีโปรแกรมโหดๆเหี้ยมๆมาอีกเยอะแยะเลยนะครับผม5นัดต่อที่ลิเวอร์พูลจะเจอเนี่ยมีแต่ทีมที่แบบโหน่ากลัวมากนะครับผมถ้าเกิดอีกสัก5นัดที่เหลือเนี่ยลิเวอร์พูลแพ้อย่างน้อยสัก 2-3 นัดอ่ะ หรือแพ้มากกว่านั้นอ่ะผมเชื่อว่า น่าจะเริ่มร้อนจี๋ๆแล้วนะสำหรับอาร์เนอร์ก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้นะเพราะว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกอ่ะถ้าถ้วยยูฟ่าหลุดไปอีกอ่ะจะยิ่งหนักมากๆคาราบาวคัพถ้าเกิดตกรอบอีกก็โหไปไกลแล้วมึง <laughs> ถ้าเกิดพรีเมียร์ลีก อันดับยังไล่จี้จ่าฝูงไม่ได้อย่างเงี้ยตอนนี้อาร์เซนอลทิ้งไป7แต้มแล้วนะครับถ้าเกิดโดนทิ้งห่างไปกว่านี้ปีนี้ลิเวอร์พูลจะมือเปล่า แล้วก็ผมเชื่อว่าอาร์เนอร์เนี่ย แย่แน่นอนนะครับผมเพราะว่าอย่างว่าแหละการที่เขาเพิ่งมา ได้ฤดูกาลเดียวถึงใช่แหละเขาคว้าแชมป์ได้ก็จริงแต่ความเชื่อถือมันยังไม่เยอะขนาดนั้นเพราะว่าเขาเพิ่งมาได้ไม่นานถึงใช่ปีแรกคว้าแชมป์ได้คว้าแชมป์ได้เลยมาถึงปีแรกคว้าแชมป์ได้เลยแต่ที่ฤดูกาลต่อมาเนี่ยผลงานคุณ drop ไปเยอะมากแย่ที่สุดในทีม Big Six ถ้าเกิด โอกาสมันก็ไม่ได้มีแก้ตัวได้นานมากสำหรับทีมใหญ่ๆถูกไหมครับถ้าเกิดเป็นทีมใหญ่ๆอย่างเงี้ยการที่ฟอร์มแย่แล้วมันแย่นานเกินไปอ่ะมันจะโดนเด้งอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็หวังว่า จะกลับมาได้ให้โดยเร็วที่สุดนะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากที่ครองยุคมาพักหนึ่งคู่กับซิตี้เนี่ย อาจจะเป็นการปลูกถ่ายเปลี่ยนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะว่าตอนนี้ทีมหนึ่งที่โคตรมาแรงเลยคืออาร์เซนอล ที่เขาจี้มาทุกปีแล้วเขาจี้แบบกูจะจับถ้วยให้ได้สักปีจี้มานานหลายปีแล้วนะผมก็คิดว่า ปีนี้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเยอะจริงๆนะผมมี2ทีมที่โคตรค้างฟ้ามาหลายปีแต่ว่าเริ่มล่วงกันแล้วคือซิตี้กับลิเวอร์พูลนี่แหละนะผมมาลองดูกันว่าเขาจะกลับมาได้ไหมซิตี้เนี่ยยังคงแบบทรงๆอยู่ครับแต่ลิเวอร์พูลไม่ทรงๆครับลิเวอร์พูลคือมึงดิ่งไปแล้วนะผมก็หวังว่าจะกลับมากันได้เนาะรอดูกันนะตอนนัดนะครับผมว่าจะคืนชีพได้ไหมคือสมมตินะว่านัดเกมเจอพาเลซลิเวอร์พูลชนะได้ผลงานได้ดีเหมือนเกมเจอแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเกมเจอแอสตันวิลล่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยที่จะถึงอ่ะ เขาจะเป็นเหมือนเกมที่เจอแบรนท์ฟอร์ดไหมคือมันต้องดูกันนัดต่อนัดเลยครับผมดูกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะฟื้นได้ไหมนะ รวมถึงทีมที่โคตรมาแรงอย่างอาร์เซนอลกับแมนยูเนี่ยโอ้โหปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะเดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะแมนยูเนี่ยตอนนี้ฟอร์มกำลังมั่นใจสุดๆนะครับซิตี้อารมณ์เดียวกันกับลิเวอร์พูลเลยกำลังแบบเซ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 นะผมต้องรีบ เร่งตัวเองขึ้นมานะอาร์เซนอลเขาโอ้โหตอนนี้ค้างฟ้ามากตอนนี้คือ ฟอร์มดีสุดๆแล้วอาร์เซนอลนะผมรวมถึง2ทีมที่มึงใครเนี่ยมาขึ้นมาครับผมอย่างบอร์นมัธกับซันเดอร์แลนด์ก็โอ้โห ดีนะเราก็ไม่คิดว่าจะขึ้นมาได้โดยเฉพาะซันเดอร์แลนด์นะตอนเริ่มฤดูกาลยังเป็นทีมที่เต็งตกชั้นอยู่เลยนะผมตอนนี้ขึ้นมาอันดับที่4ได้แซงลิเวอร์พูลกับซิตี้ไปแล้วนะครับผมมารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงหลังจากเนี้ยบอกได้เลยว่าโดยเฉพาะลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นการวัดใจมากๆว่าเขาจะปรับตัวได้ไหมเพราะว่าเจอโคตรทีมอย่างเรอัลมาดริดไม่พอเจอแมนซิตี้อีกถึงฟอร์มจะระหกระเหเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมาเจอกันจริงๆอ่ะมันก็เต็งแล้วก็วัดว่าใครมันแย่ใครมันดีกว่ากันแน่นอนเพราะฉะนั้นรอติดตามกันได้เลยนะครับผม บอลเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา preview กันดีกว่าระหว่างคู่คาราบาวคัพนะครับคริสตัลพาเลซพบกับลิเวอร์พูลนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีทุกคนครับ